โอเค ดีน่ายังบ่ทันได้เฮ็ดผึ่งเอาเฮ็ดผึ่งไปให้เด้อดีน่าเด้อขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะก็เข้าสู่ ชั่วโมงที่สองนะครับ ดีน่าเพิ่นว่าไปบ่ทันเด้อเพิ่นว่าเพิ่นทักไปหาพี่ น้องอินดีนะครับน้องขั้วเกษตรนะครับเนาะ อ้าวพี่สาวนะครับนี่นะครับนี่ก็อีกผู้หนึ่งนะครับเนาะที่ ให้ความเมตตากับนักล่าเฮ็ดด้วยดีตลอดมานะครับพี่น้อยนะครับพี่น้อยนะครับพี่คุยนวงหัวหมวนนะครับเนาะ ขอบคุณเด้อน้องมะลิว่าง บ้านพี่น้อยได้เด้อเด้อว่าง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 ให้แน่ บ่มีคนแอดมินให้ ว่างบ้านพี่น้อยพี่สาวนำแน่ พี่มะลินะ พี่คำฮักก็ได้ไปแล้วนะครับเดี๋ยว ก็ได้ไปเกือบผู้คนนะครับถ้าผู้ใดบ่ได้ก็ท้วงติงได้เด้อท้วงติงได้เด้อท้วงติงได้ บ่ได้มื้อนี้ก็มื้อใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนแหละครับมันเหลือหลายหลังอยู่ซอยกันนะครับซอยกันดัน ซื้อเห็ดมันจะมาซ้ำกันนะครับเห็ดบดมันจะมีอยู่สองบ้านนะครับเห็ดบดเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนออกเหลือเห็ดนางฟ้าเห็ดนางลมเห็ด เฟืองนะครับเห็ดเพาะนะครับเหลือหลายเห็ดอยู่นะครับเนาะ เหลือหลายเห็ดอยู่นะครับพี่สาวบางนานะครับเดี๋ยวเอาไปให้พี่สาวบางนาอีกนะครับช่วยกันนะครับพี่สาวบางนานะครับอ้าว พี่สาวบางนาบวกแล้วนะครับจากเห็ดอะไรนี่เดี๋ยว เห็ดโบดนะครับเนาะพี่สาวบางนาได้ไปแล้วจินนี่ จินนี่บวกอีกอ้าวโอเคเนาะจินนี่บวกหนึ่งเด้อบวกอีกเด้อ คำฮัก เดี๋ยวเบิ่งคำฮักได้แล้ว พี่ดีน่าดิ พี่ดีน่าบวกอีกหนึ่งเด้อดีน่าเด้อ ดีน่าบวกอีกหนึ่งนะครับพี่คำฮักได้แล้วเหลือพี่สาวที่ลี่เนาะ เพิ่นเอาบ้านรองเพิ่นมานะครับ ครับเนาะครับซอยกันนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ขอบคุณพี่ติ๋มนะครับพี่สาวที่น่ารักที่สุดในประเทศไทยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ มีทุกข์ร่วมทุกข์มีถูกร่วมเสพนะครับ กับพี่ติ๋มเนาะ มีเกลือกินเกลือนะครับ กินเกลือมีเขาแบ่งกันกินนะครับ สู่กันมาว่าสันนะครับกับพี่ติ๋มนะครับ ทุกอย่างเราแบบแบ่งปันนะครับเนาะเป็นแบบเอื้อยน้องพี่น้องกันนะครับเนาะทุกคนนี่คืออยู่ในเขามาในบ้านนักล่า เฮ็ดคือกันนะครับก็ถือว่าเป็นพี่น้องกันนะครับห้ามเกลียดชังกันนะครับเนาะเฮาห้ามมันเดียวเนาะครับความคิดคนเฮามันไม่เหมือนกันเนาะเฮาก็แยกแยะเอา แยกแยะเอานะครับเนาะแยกแยะเอาว่าเฮาก็ไปตามเพิ่นก็บ่เป็นหยังตามเพิ่นไปมันก็บ่เป็นหยังเฮาบ่อยากฟังเพิ่นก็บ่เป็นหยังเฮาบ่อยากมากดไลค์กดหยังก็บ่เป็นหยังเนาะครับเฮาอย่าไป ยกเลิกออกนะครับเนาะมันจะเสียความรู้สึกเนาะครับเนาะ มันจะเสียความรู้สึกนะครับ <coughs> เฮาพิจารณาเอาเองเฮามีแต่ ผู้มีความรู้นะครับเนาะองค์ความรู้เฮารู้แล้วนะครับเนาะ ปิดประตูแน่ได้อลูกนะล็อกไม้แน่นะ สาวบางหน้าว่าสาวที่รีบวกหนึ่งนะคะเพิ่นว่านะครับเนาะขอบคุณแทน พี่สาวที่รีเด้อพี่สาวบางหน้าครับขอบคุณแทนพี่สาวที่รีนะครับ ขอบคุณนะครับ